ให้ทุกคนวันนี้จอยพามาดูบ้านบางกอกบูเลอวาร์ดพระราม5นะคะ บ้านหลังนี้ตั้งอยู่หลังในสุดนะคะ ในซอยเนี่ยทั้งซอยมีแค่4หลังเท่านั้นเอง แล้วก็พื้นที่บ้านเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ พื้นที่บ้านหลังนี้ 65.3 ตารางวาค่ะ แล้วก็เป็นบ้านแบบทรงเดิมๆเลยอ่ะ คือซื้อมาไม่ค่อยได้อยู่ แล้วก็แบบเหลือกินเหลือใช้ก็เลยไปซื้ออีกหลังนึงใหญ่กว่านี้นะคะ ในหมู่บ้านเดียวกัน ก็เลยไปอยู่บ้านหลังนู้นซะนะคะ อ่ะนี่ก็เป็นข้างบ้านเดิมๆเลย พื้นที่จอดรถ2คันนะคะ แล้วก็ข้างบ้านก็ สามารถทำสวนเพิ่มเติม ได้อีกนิดหน่อย แค่ตรงนี้ค่ะแล้วก็มีห้องนอนล่างเดี๋ยวเราไปดูกันในบ้านนะคะ เชิญค่ะ เข้ามาปุ๊บก็โถงบ้านหลังนี้เลิศมากตรงที่ว่าผ้าม่านติดให้เราใหม่หมดแล้วแอร์9ตัว แล้วก็เป็นบ้านที่มีห้องนอนถึง4ห้องนอนนะคะ อันนี้ห้องนอนล่างเนาะที่เมื่อกี้บอกว่าชมสวนได้ แล้วก็อันนี้เป็นโซนหลังบ้านนะคะ เดี๋ยวจอยให้ดูหลังบ้านนิดนึงนะคะ เนื่องจากบ้านหลังนี้อายุบ้านประมาณ4ปีนะคะ4กำลังจะเข้า5ปี ก็จะเป็นพื้นระแนงที่ทำมาหมดแล้ว ตรงโครงสร้างเหล็กด้านใต้เนี่ยค่ะดีหมดเลย แต่ว่าวัสดุตรง top มันเนี่ยค่ะมันประมาณ 4-5 ปีเนาะ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่ามันก็เสื่อมบ้างหดบ้างอะไรบ้าง ถ้าสมมติว่าซื้อไปก็แค่ลงระแนงใหม่ เพราะว่าโครงสร้างเหล็กข้างล่างมันดีนะคะ ก็จะเห็นว่าเนี่ยตามอายุการใช้งานของเขา อันนี้ก็บอกไว้เลยนะคะ ไป ซึ่งมีการมีระแนงหลังบ้านได้ดีมากเลย ตากผ้าอะไรก็สะดวกออกไปนั่งเล่นหรือทำอะไรก็สะดวกนะคะ ตั้งโต๊ะหมูกระทะก็ได้อยู่ ส่วนตรงนี้ก็เป็นโซนกินข้าวนะคะ ตั้งโต๊ะกินข้าวก็มองเข้ามาจากนอกบ้านก็จะได้ไม่เห็นเนาะ แล้วก็ ข้างล่างฝั่งนี้ก็มีห้องน้ำห้องน้ำข้างล่างนี้อาบน้ำได้ด้วยเพราะว่าเรามีห้องนอนล่างนะคะ แล้วก็พอเข้ามาในนี้ปุ๊บก็จะเป็นห้องครัว ห้องครัวนี่คือยังใหม่เลย คือบ้านแทบไม่ได้อยู่ คือเคยอยู่มาแล้วบ้างแหละ แต่ว่าแทบไม่ได้อยู่ ตรงนี้ก็จะเห็นว่าเกิดการปรุงอาหารเล็กน้อย เล็กน้อยมากๆ เพราะอยู่ไม่ถึงปีนะคะ แล้วก็เนี่ยขาวสะอาดซิงค์ใหญ่โตนะคะ มี built-in ทั้งล่างทั้งบนไว้ให้เราแล้ว แล้วก็หลังบ้านออกมาก็จะเป็นโซนแบบ ของเดิมซักล้างตั้ง ตู้เสื้ออะไรอะ เครื่องซักผ้านะคะ ตรงนี้ แล้วก็อันนี้เป็นแบบของเดิมของบ้าน แล้วก็ต่อไปเป็นระแนงที่จอยบอกเมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็ยาวไปถึงฝั่งนู้นเลย ไปเดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูข้างบนกัน ข้างบนยังมีอีกตั้ง3ห้องนอนเนี่ย เชิญค่ะ จะเห็นได้ว่าบ้านหลังเนี้ยคือวอลเปเปอร์อะไรอ่ะใหม่เอี่ยมเลยนะคะ แล้วก็มี built-in แล้วบางส่วน ส่วนโถงตรงนี้นะคะทำไว้ให้เป็น ห้องอเนกประสงค์แล้ว แล้วก็เนี่ยมีแอร์ด้วย ตรงนี้คือเมื่อก่อนน่าจะติด แบบเทปสองหน้าอะไรสักอย่างหนึ่งก็สามารถจะทำเป็นติดวอลเปเปอร์แค่นี้เองอะนะคะ หรือไม่ก็ทาสีเล็กๆน้อยๆ ตรงนี้เป็นห้องอเนกประสงค์นะคะ เดี๋ยวจอยพาไปดูห้องนอนใหญ่ก่อน ห้องนอนใหญ่ตรงนี้ออกมาก็จะเป็นระเบียง ดูบรรยากาศ ในซอยบ้านเรานะคะ แล้วก็มีแอร์2ตัวห้องนอนใหญ่เนี่ยมีแอร์ตัวใหญ่ตรงนี้ แล้วก็มีแอร์ตัวเล็กตรงนี้ จะเป็นโซนของตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วก็ห้องน้ำในห้องนอนใหญ่เนี่ย มีอ่างอาบน้ำด้วยนะคะ แล้วก็ มีโซน shower ปกติ ชักโครกก็จะเป็นแบบอัตโนมัตินะคะ กระจกใหญ่เลิศเห็นความงามของเราได้เต็มตา แล้วก็มูลี่สวยงามนะคะ ไปดูห้องเล็กกันค่ะ ห้องเล็กเดี๋ยวไปดูห้องเล็กด้านหน้าบ้านก่อนนะคะ ด้านหน้าบ้านนี้ก็จะมีเนี่ยผ้าม่านมีแอร์มี built-in ตรงโซนทีวีให้เราแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้ง มีตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วก็ห้องน้ำก็มีเลยมี shower ค่อนข้างใหม่นะคะ ไม่ค่อยได้อยู่ แล้วก็ห้องนอนเล็กห้องที่2 built-in ตู้เสื้อผ้า กระจกตรงนี้อุ้ยเดี๋ยวเห็นตากล้องเน่กระจกตรงนี้เห็นจอยไปแล้วกันนะคะ แล้วก็ ตรงโซนทีวี แล้วก็ห้องน้ำค่ะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้เรียบร้อยแล้ว สวยงามเป็นบ้านสี่นอนสี่น้ำนะคะ เดี๋ยวเราลงไปเจอข้างล่างค่ะ สรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ บ้านหลังนี้บางกอกบูเลอวาร์ดพระราม 5 พื้นที่ดินนะคะ 65.3 ตารางวา แล้วก็พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้าน 245 ตารางเมตรนะคะ หน้าบ้านหันทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ราคาอยู่ที่ 13 ล้าน5แสนบาท หากใครต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ โทรหาจอยได้เลย 095 789 9936 ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ